ผมโดนแฮกรหัสอ่ะเริ่มใหม่หมดเลย ใคร ใครมันแฮก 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 ใครแฮก ใครมันแฮก ข้าอยากรู้ว่า สูงแค่ไหนข้าก็ทำได้ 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 บ๊ายบาย เฮีย ฮ่าข้าคือแฮกเกอร์ระดับเกรียน ใครเขียวใช่ไหม แป๊บนึง เอ้ยเสียวแสง ทุกคนก็งงสินะ ว่าผมได้ ละผมได้ พลังนี้มาจากไหน ก็ผมคือแฮกเกอร์ยังไงล่ะ แกล้งเพื่อนดีกว่า นาย โย่ ผมจะเล่นดีๆละ ขอแล้วกันนะ ใครแย่งโดนแน่ มา เฮ้ย ในการหนีผมก็ใช้แบบนี้ มา กลับฐานกันมา โอ้เล่นฉบับเกียร์นะเนี่ย โอ้ย เอาซื้อผิด มาแจกเพื่อนแล้วกันมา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  มามามา ใครอยากได้ก็เอาไป ผมไม่ต้องกลัวอะไรหรอกครับ รหัสโดนแฮ็กอะ เอาไปแล้วกันนายอะ ใครมันมันซ่ากับทีมเราวะ ผมตาย รีบไปเอา ดี ดีมาก <coughs> บ๊ายบาย ไป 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 สวัสดีนาย <laughs> อัปเดตนะผม อัปเดต สวัสดี มองจังไดมองจังไดใครมันทำอะไรวะ <laughs> ชาวเมืองต้องได้ยิน ยูฮูตายจะตาย เอามาดิ เอาเอาเข้ามาดิ เฮือ กูโดนอีกแล้ว มันมีหลุดเกมด้วยเน็ตผมไม่ค่อยดีเลย มา ผมไปเซอร์ไพรส์สีฟ้าดีกว่ามา สีฟ้าสี่คน <laughs> อะไรวะ เหยียบหัวเลยอ่ะ เดี๋ยวใครมั่งโดของกูอีก อืม ไป มันมีหลุดเกมด้วย อยากโดนไหม หืม หืม แฮกเกอร์เนี่ย เออ ดีที่ไม่สู้ เฮ้ย ขอบใจ เออ เอ้า แพ้ เอ้า เตียงผมพังเหรอ อ๋อ ไม่เป็นไรครับ เกมต่อไป <laughs> ถึงเตียงจะพังแต่ก็สร้างได้นะ ไป ไปเซอร์ไพรส์คนอื่นกัน ท่านผู้ชม เราลืมสวัสดีท่านผู้ชมเลย อ่ะโอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านก็ด้วยนะ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะ RU_SV_PRO_xX นะครับ เอาก็ผมมันเทพอะ เข้าใจปะ โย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 ไปไปไป โย ฮึ ปล่อยมัน ปล่อยดึกมันได้เหอะ ผมได้แน่นอน ไปหาเหลืองกันปะ <laughs> เป็นเซอร์ไพรส์เหลือง ไป โอเค บ๊ายบาย ไปผมจะมาเอาเพชรนะ ไป เพชรยังไม่เกิดด้วยซ้ำ โอเค น้องให้มันเกิดเนาะ ไปฐานนะเถอะ กลับฐานกลับฐาน ไปเซอร์ไพรส์เพื่อนเสร็จแล้วเนี่ย มาดิ มาดิ มาแย่งดิ โอ้ เนี่ยเนี่ย ไปไปไปเที่ยวกันปะ ไปเที่ยวบ้างบางทีอะ สีแดงเลยนะ อืม ไอแดง มาดิ ลองมาดิ ฆ่าฉัน เร็วไปสองหมื่นปี เพื่อนกลับมาแล้ว ตาย มันสูงเกินไปไงที่ล้ำค่านะ เอาทองแป๊บ เพื่อนงงอะไรวะ มาใส่เกาะเหล็กก็หรูแล้ว ยี่สิบเก้าเองเหรอเนี่ย ยี่สิบนาทีแล้วท่านผู้ชม อ่ะ บินบินบินจะบินไปทางนี้ อ่าก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะวันนี้ วันนี้อ่ะวันนี้เป็นอากาศหนาวด้วยผมขอให้ท่านผู้ชมร่างกายแข็งแรงนะครับบ๊ายบายขอให้ร่ำรวยเงินทองนะครับส่วนผมขอให้หนาวตายแล้วกันส่วนท่านผู้ชมผมขอให้ปลอดภัยนะ รักนะครับ จุ๊บจุ๊บ บายสุดหล่อสุดสวยบ๊ายบายนะครับ